จักหน่อยหนึ่ง
จุดเลยจุด
ดี
เราเห็ดบ่คือเฮาเด่น
อันนี้การเฮ็ดแจวแบบซอยจุแบบสูตรทางสปป.ลาวพี่น้อง
ผู้สาวผู้สาว
น้องลาก็กินเป็น
อืม
ของมากโอ้ตับ
ใส่ใจได้แต่มองใส่มองได้ถึงป่าใส่ใจอ้ายนี่นะสิพาไปกินบังเขาละ
คืออยากเป็นลูกเขยยอดวิวเท่าไหร่แล้ว
ร้อยสี่สิบแปด
ร้อยสี่สิบแปดล้าน
บาท
เยอะกว่าเพลงเสียงตาน้อย
สวัสดีครับผู้ชมครับสะแตกแดกตับมาแล้วครับ
สวัสดีจ้า
ถ้าพูดถึงอาหารบ้านเรานะครับก็คล้ายคลึงกับพี่น้องทางสปป.ลาววันนี้ผมกำลังจะบอกว่ายาย
จ้า
ในร้านครัวสะแตกแดกตับก็มีพนักงานที่เป็นพี่น้องทางสปป.ลาว
แมน
กะหลายไม่ว่าสิเป็นเชฟไม่ว่าสิเป็นพ่อครัวแม่ครัวไม่ว่าสิเป็นพนักงานก็มีคนสปป.ลาวเพิ่นบอกว่ามื้อนี้เขาเรียกว่าศิลปินสปป.ลาวมาอันหมอยังก็เอิ้นมาดูหามานี่ซื้อยังก็โต
ปังครับๆปังครับ
บอกแห้ง ยังก็
ปัง
ปัง
ต่อเต้า
ปอปลาครับ
ปอปลา
ปอปลา
ปอปลาตัวยุตัวยุแขวงไหน
สวรรณเขตครับ
สวรรณเขตประเทศไทยก่อไก่ฮอละฮูกประเทศลาวก่อไก่ฮอดหยังมึงก็ยังคิดอีกบ่นี่
จำไม่ได้ครับ
พยัญชนะลาวมียักโตโอ้ยจบบ่ได้นี่ไหนเพิ่นเห็นหน้าเนี่ยเปิดออกใส่ดีกว่าใส่ใส่ใส่หยอกหยอกหยอกเอาท่องกอไก่ฮอดฮอละฮูกดิ
กอไก่กอไก่กอควายโดเด็ก
เดี๋ยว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 เอาไหมเอาไหม
หนึ่งสองสาม
กอไก่กอไก่กอควายโดเด็ก
ต่อถ้าประเทศไทยก็เอ้ยกอไก่ขอไข่ในลาวขอขวดของเราขอควายเข้านะที่ที่ประเทศลาวทองอย่างไรเอา
กอไก่กอไข่กอไข่กอควาย
บ่มีบ่มีทองก็เอ้ยกอไก่แม่นบ่
ครับ
บ่หยอกยุดยุคพุ่นมีปหนึ่งฮอดปหกบ่
มเจ็ดครับ
มมเจ็ด
มเจ็ด
ครับ
โอ้เอาสิเห็นโตบอกว่ามีศิลปินทางสปป.ลาวมามีไผแน่พาไปเบิ่งแน่
ครับ
โต๊ะใดโต๊ะใด
ผู้ใด
ไปนี่บ่
นี่ครับ
นี่อุ้ยสบายดี
สวัสดีครับ
พอดีน้องนี่อันมันมันเป็นพนักงานอยู่ครัวสแตแดกตับเพิ่นบอกดีใจหลายว่ามีศิลปินทางสปป.ลาวมาไอ้ก็เลยเอ้ามีผู้ใดแน่สนอกว่าใส่ตัวหูจักไผแน่
bigyai ครับ
ไหน
โอ้
นี่
ครับ
ซื้อยังก็
จะซื้อยังไง
อ้าว
ดี
ป้านาหูจักข่อยคือว่าซื้อหยังนะ
bigyai ครับ
bigyai ร้องเพลงเขาหน่อย
ร้องมาเป็นผม
โอ้เกินในเพื่อนแน่หามเกินในเพื่อนแน่
อยากเป็นลูกเขยของพ่อแม่เจ้าอยากเป็นผู้เฒ่าและผู้แก่
กับนาง
ต่อต่อ
ร้องบ่เป็น
อ้าว
ทำไมรู้จักดูบ่อยอยู่อยู่แขวงอะไร
สวรรค์เขต
สวรรณเขต
แขวงเดียวกันเลย
อ๋อลาอยู่แขวงใด
สวรรค์
สวรรณเขต
แต่ว่าย้ายไปอยู่ปากเซตอนนี้
แต่ก่อนบ้านเกิด
เอาคนไหนคน
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณอิด
ไหน
หมอนี่ไหม
ฮะ
ยายคุณคุณ
เดี๋ยวยายขยับไปดิ
นี่ยายชอบยายชอบยายชอบเพลงเขาเนี่ย
ไหนยังไงยังไง
เนี่ยใส่ใจได้แค่มองใส่มองได้งูป่า ปลดออกให้แน่นะเพราะว่างูป่ากินบ่ได้
ใส่ใจได้แค่มองใส่มองในงูป่า
ใส่มองในงูป่าปลดออกให้แน่
คนนี้ป่ะ
นี่หมอนี่แหละ
เอาชื่อ
ชื่ออะไรวะ
ชื่อสกุลสกุล
หลงหักคนบ่มีใจ เจ้าหักไปก็เสียใจคือเก่า ดีกว่าเพลงเอดเสียงตาน้อยเยอะเลย
ตายแล้วใครอีกที่รู้จักใครอีกเฮ้ยทางนี้
นี่คนนี้ต้องสุดยอดนี่คนนี้เขาจะมาแบบแนวสนุกสนุก
นี่
ยายชอบเลยเพลงนี้
อ่ะ
ใช่
แซมเปิล
แซมเปิลดวงตาของฉัน
มันเหมือนมีนะแล้วมันกลับเอาแล้ว
หนึ่งเอานิดหนึ่งนิดหนึ่ง
นิดหนึ่งบอก
จ้ะ
พ่อแม่อายบอกว่าได้น้องนางมาเป็นลูกไผ่มาดูบ่เก่งเอียงก็ได้แต่เพียงอยากให้น้องและเป็นไผ่แม่เฮา
เอามาจากคนมือนี่หำหำนี่มาซีมีมาหนึ่ง
หลายอยู่
มาหลายอยู่เดี๋ยวมากูดมาคุยมาบอกมาจ่าพี่น้องนะครับศิลปินทางสปปลาวอู้เป็นอันนี้อดีใจหลายเพราะว่าจะได้ต้อนรับน้องนุ่งมันเฮาที่เดินทางมา
มีแต่ศิลปินผู้ชายบอกใคร
ผู้หญิงก็มีอยู่
ผู้หญิงอยู่ใส่
ผู้หญิงก็เมารถอยู่
เมารถ
เมารถ
ได้ข่าวว่าทางสปปลาวเฮากะเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บด้วยกัน
แมน
คุยกันไปนํจุกันไปนํ
ครับผม
นอกลาเนาะ
เดี๋ยวจะลองเฮ็ดน้ำจิ้มสูตรลาวให้กิน
ไปคุยกันไปนํพี่น้องอ่ะเดี๋ยวไปพอกันอยู่ทางคุณครับพี่น้องครับไป
ไปพุ่นกินปลามาพีกินข้าวไปพุ่นกินเหล้ามาพีกินเบียร์ออดอ่อนจนใจละลาย
พ่อแล้วครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องศิลปินจากสปปลาวครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยดีใจมากๆเลยนะครับได้ต้อนรับน้องๆคุยกันไว้ตั้งนานแล้วน่าจะเป็นเดือนแล้วแหละ
จ้ะ
เพราะว่าน้องๆเขาเนี่ยจะมาทัวร์คอนเสิร์ตที่เมืองไทยก็เลยบอกว่าอยากจะมาแวะกินข้าวบ้านเฮามีแต่ศิลปินดังๆจากสปปลาวทั้งหมดเลยแนะนำตัวหน่อยลูกทีละคนเลยอ่าทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกือเออซื้อ bigyai
อ่า
bigyai
ไอ้ bigyai
ไอ้ bigyai เพลงห้องเพลงยัง
อ่าอุ้ยห้องหลายเพลง
ไปสกูดเลย
สกูด
เลย
หรือว่า Gx2
หรือว่า Gx2 เนาะแนะนำมาศิลปิน
อ่าจากเพลงนะนิดนึงนิดนึง
ใส่ใจได้แต่มองใส่มองได้ถึงป่าใส่ใจอ้ายนี่นะสิพาไปกินบางเขาละ
สบายดีอ่ะ ชื่อ sophana
อ่าสวัสดีสบายดีครับผมทีเจม you know
you know
ทีเจม you know
เป็นคนทำ beat พี่ชายผมเอง
แล้วก็ห้องน้ำ
เป็นคนทำ beat
พูดง่ายๆว่าเป็นเหมือนสองโปรเจกต์มารวมกันใช่ไหมเป็นโปรเจกต์ที่มาทัวร์ประเทศไทย
ครับ
เออมายังก็ไซ
อยู่เล่ากับอยู่เล่า
ลูกเขยใส่มอง
ลูกเขยใส่มองเหมือนสองเพลงมารวมเป็นชื่อนี้
แมน
อ๋อเดินทางมากก็คือว่ามาพบแฟนเพลงชาวไทยเฮา
ครับผม
มาทัวร์คอนเสิร์ตเนาะอยู่ทางพุ่นเพิ่นกินจุกินก้อยบ่
กินครับ
กิน
บ่
กินคือกัน
เพิ่นกินแจ่วคือกันกับพังทางเฮาบ่
แต่ว่า
แต่ว่าแจ่วน่าจะต่างกัน
ไหนจะแตกต่างหน่อยนึง
แจ่วแตกต่างกัน
แม่นเฮ็ดคนละสูตรกันคนเฮ็ดคนละแบบ
เวลาเพิ่นเวลาเพิ่นซอยเพิ่นซอยใส่เขียงบ่ทางพุ่น
ใส่เคียงคือกันหลาย
บางเทื่อก็ซอยใส่
มือ
พามือแบบนี้นะ
ซอยสิ้นใส่มือ
แม่น
ก็เว้าไปอีกนะ ทางทางสปป.ลาวยังทั่วคอนเสิร์ตได้หรือว่าแบบคล้ายๆกับบรรยากาศอยู่ไทยบ่ครับเหมือนกับว่าบรรยากาศอยู่ไทยเนี่ยก็จะมีการแบบในผับเพจก็ยังแสดงยังยังไม่ค่อยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ส่วนทางพุ่นเป็นยังไงครับ
ก็คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันเนาะ
ยังไม่ได้เปิดเต็มที่ปกติ
ตามมาตรการ
แม่ตามมาตรการนี่
คือบอกผู้ชมก่อนนะก่อนที่จะมานี่ผมก็ swab แล้วก็น้องๆก็ swab แล้วก็ส่งให้กันแล้วนะครับก็มั่นใจว่าสามารถคุยกันได้นะครับแล้วก็มีผลออกมาเราปลอดเชื้อทุกคนเลยนะครับเอ้า ทางสปป.ลาวเพิ่นสิเฮ็ดได้เราจะได้กินน้ำจิ้มฝีมือน้องๆนะครับสูตรทางสปป.ลาวเลยถ้าสูตรของ Eed Pongลางก็จะเป็นข้าวคั่วพริกผง อ่า
พริกป่นพริกป่น
พริกป่น อ่าผงชูรสเพี้ยดีหอมไปง่ายๆมากแต่ทางสปป.ลาวจะประมาณไหนครับใครเป็นเจ้ามือวันนี้
นี่โซพัวเพิ่นเคยอ่าเปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์มาซ่อมมอเตอร์ไซค์มาก่อน
เปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์
เปิดข้างร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เขาจะขายก๋วยเตี๋ยว
มา มาเลย
ก็อีกร้านหนึ่งเขาจะขายโลงศพทีนี้มันเป็นจีบสาวขายโลงศพพ่อเขาเป็นอ่าพ่อครัวครัวงัว ก็เลยได้สูตรจากพ่อเขามา
มากันสี่คนนี่บ่
เด้อีกคนนึง
ยิงน้ำ
ฮะ
ผู้หญิงคนนึง
เอ้าคือบ่เอิญมา
มามามา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังล้มระวังล้มอุ้ย
บ้าเมื่อกี้นี่ก็แบบนี้วะโอ้ยเนาะ
เดี๋ยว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 นี่นี่ น้องอะไรครับแนะนำตัวหน่อยลูก
ไก่ไป
ใกล้ไปเออประมาณนี้เออ
โดยน้องนัดดาว
นี่นี่น้องๆนี่ก็อยู่ในในโปรเจกต์
แม่น
ในในวงอะไร
อ่าในนี่ล่ะ
ยอดวิวเพลงบ่าเนี่ยขออนุญาตถามยอดวิวก่อนยอดวิวเพลงอะไรนะยกตัวอันนึง
คืออยากเป็นลูกเขย
คืออยากเป็นลูกเขยยอดวิวเท่าไหร่แล้ว
ร้อยสี่สิบแปด
ร้อยสี่สิบแปดล้าน
บาท วันนี้เราได้ต้อนรับศิลปินจากสปป.ลาวรวมๆแล้วเนี่ยสี่ห้า รวมๆแล้วสี่ห้าท่านจากสปป.ลาวประมาณ น่าจะห้าหกร้อยล้านนะ
จ้ะ
หรือเยอะกว่านั้นอีก
หลายกว่านั้น
เจ็ดแปดร้อยครับ
เจ็ดแปดร้อยล้านวิวนะผู้ชม
เยอะกว่าเพลงเสียงตาน้อย
เอามาเฮ็ดน้ำจิ้มเลย
เอาล่ะจะสูตรทางสปป.ลาวกับที่มี
มีหยังเนี่ย
หอมหอมแดงนะครับหอมแดง
หอมแดงเอาไป
ปิ้ง
ไปปิ้งหรือว่าไปมุก
ปิ้ง
หรือไปไปมกไปขวดนั่นละเออแล้วก็
ขาขาอ่อนขาอ่อนไปปิ้ง เอาใส่น้ำกันเลย
ขนาดมากคนละทีมเลยนี่
ใส่
ผงนัวใส่หลายแสบหลาย
มันมีหลายช่องใช่ไหมอยู่ที่นี่ครับ
ครับผม
มีสามสี่ช่องเลยครับ
สามสี่ช่องอ๋อ
เอ้เอ้นี่ดี อันนี้น้ำปลาร้า
แปลว่าบัวเนาะดี
มึงน่ะบ่ดี
รอสักคนละช้อน
บิ๊กไงว่าอยากกินน้ำบี
ไอ้
ต้อนรับประเภทนี้สักหน่อยหนึ่ง
สุดเลยสุด
บี
เอ้ยขมหวาน
ผมมันหวานเนี่ยปรุงเอง โอ้โห
สุดยอด
ขมหวาน
สุดยอด
อืม
บ่เกินก็ได้บ่เกินก็ได้ลองกินเบิ่ง
แจะได้ป่ะครับแจะแจะได้ป่ะ
ยังมีอ่ะ
มันกับบ่เป็นหยังเลย
ยัง
ชิมบ่สักหน่อย
นิดนึง
นิดนึงนิดนึงสีได้หูไม่ได้แกล้งนะผู้ชมนะ ก็ดีเลยจริงๆแล้วเขาเอาไว้ใส่เครื่องปรุงใส่ต้มใส่ลาบใส่ก้อยแต่ว่าอยากให้รู้รสชาติที่ที่อีสานปรุงแบบนี้ที่สปป.ลาวไม่รู้ว่าปรุงแบบนี้หรือเปล่านะครับการทำเพลงที่สปป.ลาวนี่เวลาเฮ็ดเพลงมันแบบคือตอนนี้มันเทคโนโลยีไปไกลแล้วเนาะเพราะว่ามันไม่จำเรื่องห้องอัดห้องอัดห้องอัดเรื่องห้ององค์ห้องอัดเรื่องสตูดิโอเนี่ยก็โอเคหมดเสียงเสียงเนาะพวกว่าไอว่า
ผมทำมีแต่โน้ตบุ๊กไมค์ บี เอฟ แปดร้อยครับ
อ๋อ
สตูดิโอบ้าน
ไม่เป็นไร mix อะ
ทำเองหมดเลย
mix ในใช้ใช้ sound card ใช้เขาเรียกว่าอะไรใส่
เอ่อผมตู้ใช้อันตู้อ่ะ ตู้ลำโพงครับราคา สองพัน บาท
เก่งมากเก่งมากเพลงเพลงหนึ่งถ้าเราจะทำถ้าเป็นแนวนี้ หลายหลายตังค์ไม่ได้คิดเป็นเพลง ส่วนมากใช้ตรงนี้นะ
ครับ
ใช้ sound ใน
ถ้าแบบถ้าทำลงซ่องของน้องเองเลยมันโบได้ใช้อย่างไรเลย
ถ้าพี่น้องคนไทยอยากได้ beat อยากได้ sound แบบนี้ก็ต้องเข้าไปในใน YouTube ในเพจของเราได้ไหมถ้าศิลปินไทยอยากจัดจ้างอะไรเงี้ย
ที่เจมยูโน
ที่เจมยูโนของแท้ สนใจก็ไปหาน้องได้เลยนะครับ ทุกมือนี่การเฮ็ดเพลงบ่จำเป็นต้องไปเห็นหน้ากันก็ได้พี่น้องเฮ็ดง่ายขึ้นหลายเฮ็ดอยู่ห้องละส่งเสียงหากันให้ mix หยังกันก็ได้ง่ายเลยนี่คือคนเก่งอีกคนนึงแล้วหรือเปล่าครับแก้ว
มา
ใส่
มา
เขาเฮ็ดบ่คือเฮาเด่น เขาใส่พริกขั่วเนาะ
ทางทางลาวส่วนมากจะใส่อันนี้แหละ ใส่น้ำปลาแดกมาซะฮะ
เจลทางลาวใส่น้ำปลาร้าด้วยครับพี่น้อง
คือสั่นบ่หิวเข่าขนาดบ่
บีบ่
แมน
อืม
อ่ะเดี๋ยวถาเพียก่อน
แจ่วซอยจุบ่
แมน
แม่นบ่เที่ยวซอยจูบ่ต้องถาม
แม่นแหละ
ในทางสปปลาวนี่อ่ามีค่ายเพลงหลายบ่คันคันประเทศไทยมีแกมสมัยก่อนนี่แกมมี่
เมื่อก่อน
อาร์ เอส
เมื่อก่อนก็หลาย
พวกท็อปไลน์พวกอย่างสมัยตะกี้นะของของไทยนะแต่ของอ่าสปปลาวเพิ่นมีค่ายเพลงหลายบ่ถ้าอยากรู้สมัยก่อน
สมัยก่อนแม่นหลายสมัยก่อน แต่ว่ามาหลังๆมานี่ก็
ช่วงโควิดเนาะ
อยากอยากหยบไปละค่ายเพลง เพราะว่าเดี๋ยวนี้ศิลปินลาวเขาแบบอ่านิยมไปเฮ็ด
เฮ็ดแบบนี้
ทำของตัวเอง
ยูทูบตัวเอง
ยูทูบไปทำช่องตัวเอง
กูดบ้านกูดมีหอมบ่ขอหอมแหน่
เฮ้ย อันนี้ต้มแล้ว อันนี้เพียนะครับผู้ชม เพียต้ม
เอาอย่างเนาะ
สูตรคนขายโลงศพ
โรยแบบนี้
อันนี้การเฮ็ดแจวแบบซอยจุแบบสูตรทางสปปลาวพี่น้องก็คือแจวบันเฮาตาอาจจะเป็นแจวแต่ว่าใส่ความขมเข้าไป ใส่ปลาร้าพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
อร่อยมาก
เออเป็นแต่แซ่บของเพิ่นอยู่เลยล่ะข้าวเหนียวข้าวเหนียวสักสองสามอัน
ดี
เอาใส่ข้าวคั่วน้ำ
แต่อย่างมุมลึกนี่
ได้กินเลย
ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ
แล้วแล้ว
ป้าดบอกถึงแจวทางเพิ่นผู้พิถีพิถันนะผู้ชมครับ
เพื่อสิแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยจ้ะ
เรียบร้อยจ้าจบบ่
ลาไปก่อนนะครับพี่น้องสวัสดีครับ
ยังยังยัง
นะชิมหั่นด้วยขออนุญาตถ้าไข่แจวบันอ้ายเนี่ยแจวกินกับกินกับปลา
กินกับ
กินกับไอ้
ผัก
กินกับผักลวก
กินกับผักลวกแต่ว่าใส่บีเข้าไปล่ะเอาชิมมึงกันเด้อผู้ชมเด้อ
เจียวมะเขือ
เอาน้ำมาน้ำมาน้
ได้ได้ของเพิ่นอยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้
เอาหั่นหั่นหั่น
สับปะลืบ
พาขี้ดิวเนี่ยบ้านเฮาเอิ้นสามพันดืบตอนนี้ก่อนมา
เออ
อย่ามันสิบ่เบิด
ำตับตับได้เลย
เอาตับก่อนเนาะ
ตับตับเอาเนื้อเลย
โอ้
ตับเครื่องนิดนึง
ปลา
แม่งออก
อืมนั่นล่ะ
อืม
โอ้มเลย
บางๆเนาะ
อหย่าง
จุจุ
การซอยแบบมีเทคนิคเนาะเพราะว่าแต่ก่อนเราเคยอยู่หันปิ่งมา
แม่
หันปิ่งมาทุกซอย
โอ้คนก็มีมุกอยู่เลยของเพิ่น
คนละจุ
น้องลา
มีมีเตรียมกันจะฮู้กันเลยบ่แค่นี้โอ้ครับอยู่
เฮ้ย
อะไรบางวัน
แล้วก็อะไร
โอ้ย
ชิว
เปิดเลยก่อนบ่นี่
ไปเลย
โอ้ยเนาะบ้านนี้ครับ
อี
เอายากจะให้กินอยู่บ่เนาะบัดนี้นี่เขาเขากินไปโค้งๆสิแล้วมันสิมีแนวยำเขาต้องคุยมานำพวกพวกบัวนี่
เอาต้องเอามือจุ่มเลยบ่
แม่นล่ะจุ่มเลยเด้อ
อันนี้เป็นเป็นสูตรสปปลาวเนาะเอามือจุ่ม
นี่
อุ้ย
มาแซ่บพี่แซ่บ
โอ้
ไม่ต้องฮือเด้อเขากินแล้ว
เอาบ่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 อันนี้ยายบ่
อืม
นี่ไม่ทำ
สบายนะ
อร่อยอนุญาตอนุญาตอุ้ยผู้สาวผู้สาว
น้องลาก็กินเป็น
อืม
ของมาก
นี่นี่กระดาวใส่บวงตักเอาเลยนี่
กูก็แต่รุ่นอยู่
ทำไมล่ะคือตับ
อืมโอ้ตับ
ได้ดีพี่น้องเนาะ โอ้บรรยากาศนะครับเอา มื้อนี้ก็ได้กิน ฝีมือน้องไส้นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้ต้อนรับน้องไทยน้องสาวนะครับลูกเขยไซมองมาสั่นโปรเจกต์นี้พิเศษนะครับที่อยู่เมืองไทยจากมือแล้วจิกลับ ทางสปป.ลาวห้องมือใดป่ะนี่
กะว่าสิอยู่ไปขั้นบ่ บ่มีงานปกติก็จังสิคอยกลับกันเดี๋ยวสิเก็บ ถ้ามีงานก็สิไป ไปเจอแฟนๆทางเรา
ทางลาวเฮานะครับเอาฝากพี่น้องคนไทยเฮาในเด้อครับพี่น้องเด้อนี่ไอ้คุยจังสิได้สไตล์ไอ้นี่
เดี๋ยวเลย อืมเบาเท้า โอ้กูจะกินมามาหาทุก
อืม มื้อนี้ก็ดีใจที่ต้อนรับพี่น้องเฮาเนาะลูกเขยใส่มองแล้วทีมงานทุกคนเลยที่มาเยี่ยมมาเยือนช่องสะแตกแดกตับนะครับนี่คือว่าได้เห็นความเป็นเป็นเพื่อนเป็นพี่กันนะครับมาพอกันไปไปมาๆครับมีโอกาสเอาทั้งคณะไอมีโอกาสไปทั้งคุณเขาก็ไปกินข้าวกันนะคุณน้องฮัมเนาะนะครับเอาฝากผลงานกับพี่ๆน้องๆนะครับผม
ฝากติดตามสอง sophana Channel เนาะเขาก็สิอัพเพลง ลงแบบ รวมๆกันเคยเคยใส่มองนี่แหละ
อืม
อ่ะ Gx2 ฝากผลงานเนี่ย
ฝากผลงานเนาะ Gx2 เจ้าเจมส์ยูโน่เนาะเพราะว่า
สองไอ้น้องก็เฮ็ดทำกัน
แม่นเป็นช่องเดียวกันเลย
แม่นสองเดียวกันเฮ็ดทำกัน
แล้วก็ฝากไปติดตามซองน้อยๆของนัดดาวนี่มาคอยบอกซองนัดดาว เอ็น ดี ไอ เลยทุกคน
แม่นละ
อ่ะ ก็ ฝากพี่ฝากน้อง อ่ะขอบคุณหลายๆนะครับ
ครับผม
ฝากช่องสแตกแดกตับพนี่ฝากยัง
ยังไม่ได้ฝาก
ฝากช่องผมเนี่ยนะท่านผู้ชมกำลังเปิดใหม่
เออ
แถวพัทยา
เป็นช่องแพงบ่แพงวะ
พันหา
พันหาอันนั้นมันซองโอ้ เอาลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี